大家好，我叫钟秋芬。สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจินตนาแซ่ซี วันนี้มาท่องคำศัพท์บทที่ 3 เจิน จือเอินเจิน จริง กาว เกออาวกาว สูง อ่ะ คำเน้นน้ำหนัก จั่ว จืออ้วจั่ว ลูกภูเขา ชาน ชื่ออานชาน ภูเขา ห่าวข้าน เฮออ่าวห่าว เคออ้านข้าน ห่าวข้าน ดูดี สวย ห่าวชื่อ เฮออ่าวห่าว ชื่อ ห่าวชื่อ อร่อย ห่าวหวา เฮออ่าวห่าว วูอาหวา ห่าวหวา สนุก โฉชื่อโอโฉ บท เกอ เพลง ห่าวทิง เฮออ่าวห่าว เธออิงทิง ห่าวทิง ไพเราะ ผา พัวอาผา ปีน คงชี่ เคอองคง ชี่ คงชี่ อากาศ ชู่ ชื่ออู้ชู่ ต้นไม้